คนเจ็บบอกว่า พ่อถูกยิงกลางหลังแกหันหน้าไปทางโน้นครับอยู่ที่กระติกน้ำแข็งสีแดงนะครับ แล้วก็พอยืนพอถูกยิงแล้วก็เซไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็ล้มหงายหลัง
แล้วคนยิง
คนยิงน่าจะอยู่โซนนี้นะเพราะว่ายิงลอดช่องเพราะโซนทางโน้นมันก็ไม่มี
อ่ะแล้วไม่เห็นได้ยินเสียงอ๋อหนีออกไปเหรอ
ที่จะยิงกัน ไม่ได้ยินเลยครับเพราะว่าพวกนั้นเขาก็ตกใจกันอยู่พร้อมครอบครัวพร้อมหน้าหมดเลยครับ โซนนี้น่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีเพราะเป็นป่าทึบนิดนึงครับแล้วมันหลบสายตาด้วย คนที่นั่งทานหมูกระทะด้วยกันน่ะโซนนี้มันหลบมันบังพอดีเลย กลางคืนเนี่ยมันสว่างไฟนะคนอยู่กับไฟจะมองไปข้างนอกมันไม่ค่อยเห็น
นี่ แล้วมันโดนไม้ไหมปืน
ไม่โดนครับ ไม่โดนครับน่าจะ
หันหลังเหรอ
ครับหันหลัง ยืนตรงนั่นนะครับ
นี่ป่ะ ครับ
ยืนเล่นโทรศัพท์
ช่วงกลางคืนโซลาร์เซลล์ไฟดวงนี้มันจะส่องมาไม่ถึงตรงนี้
น่าจะลอดช่องนี้ครับ ปืนน่าจะไม่อานุภาพร้ายแรงครับน่าจะเป็นปืนแก๊ปนะ
ตั้งแต่เมื่อคืน
แก๊ปแบบปืนลูกซองอ่ะ
ครับถ้าไม่แก๊ปก็ลูกซอง
ยาวเลย มันไม่เป็นคนใกล้ตัวแล้วนะ
เพราะว่าโซนข้างหน้ามันไฟมันจะถึงถนน
ที่เขา ได้ถกเถียงกัน เรื่องของพวกไม้เนี่ยเขาก็ ชาวบ้านเขาจะคุยกันแต่ว่าผมนั่น คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
มันต้องไปทางนี้
ครับ
ครับ
แล้วตอนวิ่งหนีไม่มีเสียงเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงแต่ หลังจากนั้นประมาณสัก 3-4 นาที 5 นาทีเนี่ยจะได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ท้ายสวนไปไกลอยู่ครับประมาณสักเป็น
นี่เข้ามายิงตรงนี้มันต้องแบบ
หลายร้อยเมตรอะครับ
มันต้องรู้เนาะ
ครับ
ครับ
ครับคน
เพราะว่าที่นี่
น่าจะชำนาญเส้นทาง
ลึกลับ
แล้วไม่ใช่มืออาชีพครับถ้าเป็นมืออาชีพนี่เขาจะใช้ปืนที่มีอานุภาพแล้วก็มีซ้ำ
แล้วมา ใช่ไหม ขึ้นดูบน
ครับนี่ไม่มีการยิงซ้ำ
ของเขาครับของเขาครับ สงสัยใครเนี่ย แล้วคนนี้แกอยู่ที่ไหนโรงพยาบาลเหรอ
โรงพยาบาลมหาราชครับ
อ๋อโรงพยาบาล
มหาราชเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้ท่านรองสืบ กำลังจะเข้าเยี่ยมอยู่ครับ ว่าจะเข้าไป
เขานั่งกี่คน
สอบถาม
ครอบครัวเขา
ทั้งหมด 6 คนครับ
5-6 คน 6 คน
ยิงนัดเดียวเหรอ
อยู่ตรงนี้5 คนครับ
แล้วมีปอกไหม
เสียงปั้งเดียวไม่มีครับ หาจนทั่วแล้วครับ
มัน5 คนแล้วมีคนอื่นไหม
ไม่มีครับคนในครอบครัวหมดเลยครับ
ถ่ายหมูกระทะ
ครับครับ เดี๋ยว ครับ ตอนนี้ ตั้งไว้ แคบๆเหมือนกันครับน่าจะสักประเด็นสองประเด็นแค่นั้นครับเรื่องส่วนตัวกับเรื่อง
ครับ ตอนนี้ติดใหม่ครับ
ครับ พอละ